นางสาวอินดี้ ตอนติดมือถือ เมื่อถึงวันเปิดเทอมวันแรก นางสาวอินดี้ไม่ลืมสัญญาที่แม่เคยให้ไว้ เธอจึงรีบทวงจากแม่ทันที
แม่คะ เพื่อนๆของอินมีสมาร์ทโฟนกันทุกคนเลย แล้วแม่ก็เคยสัญญาว่าจะซื้อให้อินตอนขึ้นม.ปลาย แม่จำได้หรือเปล่า จำสัญญาได้หรือเปล่า สมาร์ทโฟนอ่ะ มันมีข้อดีตั้งมากมายเลยนะคะ ใช้คุยกับเพื่อนก็ฟรี ประหยัดค่าโทร หาข้อมูลทำรายงานก็ได้ เรียกได้ว่าแค่จ่ายเงินค่าเน็ตนิดหน่อย ก็ใช้งานได้ครอบคลุมสุดๆไปเลย
ก็ได้ก็ได้ ร่ายซะยาวยังกับเป็นพนักงานขายเลยนะ ใจร้อนจริงๆเลยเชียวลูกคนนี้นี่ แม่ซื้อให้แล้ว อินก็ต้องรับปากแม่ว่าจะใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ดูอะไรที่ไม่เหมาะสมนะลูก และก็ไม่ติดมือถือจนเกินไปนะลูก
ขอบคุณมากค่ะแม่ แม่น่ารักที่สุดเลย อินสัญญานะคะว่าจะใช้อย่างระมัดระวัง
สมาร์ทโฟนที่แม่ซื้อให้เธอนั้นไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ไม่นับว่าตกรุ่นมากนัก มันมีทุกอย่างที่วัยรุ่นทุกคนต้องการ
ว้าวว้าวดีจัง ตอนเนี้ยฉันได้แชทกับเพื่อนๆ แล้วไม่ต้องตกข่าวตกเทรนด์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ต่อไปเนี้ยเราจะอินเทรนด์ตลอด
เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้ไปโรงเรียนอย่างร่าเริง แล้วบอกกับเพื่อนๆว่าตอนนี้เธอมีสมาร์ทโฟนเหมือนทุกคนแล้ว หลังจากที่อิจฉาเพื่อนๆมานาน โอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์เครื่องใหม่ สวยจัง แต่เครื่องเธอไม่มีแอปอะไรเลยนี่นา โล่งเลย
ก็แน่นอนแหละ ฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เอง ว่าแต่ว่าพวกเธอใช้แอปอันไหนกันบ้าง บอกฉันหน่อยสิ ฉันจะได้โหลดมาใช้ด้วย
อ๋อ แอปพลิเคชันน่ะเหรอ ต้องนี่เลย แอปสามัญประจำเครื่องที่ทุกคนต้องมี Facebook Instagram Twitter และก็ LINE โหลดเลยโหลดเลยอิน ตอนนี้นะ ฉันติดซีรีส์จีนอ่ะ ขอแนะนำแอปนี้เลย แล้วต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะ พลาดไม่ได้แบบว่าพระเอกหล่อมาก เพื่อนๆต่างรุมแย่งกันพูด แนะนำแอปพลิเคชัน เล่นเอาอินดี้ผู้ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนถึงกับหัวหมุนไปเลยทีเดียว เพราะไม่รู้จะฟังจากใครก่อนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนพวกเธอ ฉันฟังไม่ทัน ทีละคนสิ เข้าใจกันหน่อย คนมันเพิ่งเคยมีอ่ะ
ฮ่าก็ฉันตื่นเต้นนี่นาอิน ต่อไปนี้นะ จะได้แชทเมาส์มอยกับเธอได้แล้ว เมื่อก่อนน่ะ มีอะไรก็ต้องโทร คุยไลน์ไปนะ แม่ก็ได้ยินหมด เข้าใจใช่ปะ บางทีอ่ะก็อยากจะเมาส์มอยเรื่องโอป้ากันบ้าง <laughs> โอป้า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 อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเลิกเรียน เมื่ออินดี้กลับถึงบ้าน ก็รีบทำการบ้านทันที เพื่อที่จะได้เล่นมือถืออย่างสบายใจ เธอทำการบ้านเสร็จอย่างรวดเร็ว และศึกษาวิธีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เพื่อนๆแนะนำ ว้าวว้าวว้าวเล่นง่ายจังเลย มีทั้งเกมฟรี หนังฟรี อ่านนิยายก็ฟรี คุยกันก็ฟรี ฮ่ามิน่าล่ะ ทุกคนถึงได้แต่พกสมาร์ทโฟนไม่ห่าง รู้เงี้ยนะ ขอให้แม่ซื้อตั้งนานแล้ว อินดี้เพลิดเพลินไปกับการเล่นมือถืออย่างมาก จนไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน รู้ตัวอีกทีเมื่อมองนาฬิกา แล้วก็พบว่าเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว เธอก็ตกใจมาก แย่แย่แย่แล้ว ต้องรีบเข้านอนแล้ว ถ้าแม่รู้ว่าเราเล่นมือถือจนดึกนะ ต้องโดนดุอีกแน่เลย เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้ตื่นสาย แถมยังสลึมสลือ เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ตอนเรียนในห้องก็แอบนั่งหลับไปบ้าง ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ง่วงจังเลย วันเนี้ยถ้ากลับถึงบ้านนะ จะรีบนอนก่อนเลย ชดเชยที่เมื่อคืนน่ะนอนไม่พอ เฮ้ย ง่วงอะไรเบอร์นี้ อินดี้ตั้งใจว่าอย่างนั้นจริง แต่เมื่อถึงบ้านความง่วงก็หายไป เธอไม่รู้สึกอยากจะนอนแล้ว และยังไม่มีอารมณ์จะทำการบ้านด้วย อะไรกันเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านก็ไม่ง่วงซะงั้น การบ้านก็ไม่อยากทำด้วยอ่ะ ทำอะไรดีล่ะ จริงด้วยสิ เมื่อวานเราดูซีรีส์ยังไม่จบ นิยายก็กำลังสนุกเลย แล้วก็ยังไม่ได้สมัครอินสตาแกรมด้วย งั้นเอาไว้หลังกินข้าว ค่อยทำการบ้านดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อินดี้เล่นมือถือเพลิน เงยหน้ามามองนาฬิกาก็พบว่า6 โมงเย็นแล้ว อะไรกันเนี่ย เวลาผ่านไปเร็วจัง รู้สึกเหมือนเพิ่งเล่นไปแค่แป๊บเดียวเอง อิน มากินข้าวได้แล้วลูก ค่ะ ค่ะแม่ ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ อินดี้ขานรับแล้วยอมเลิกเล่นมือถือชั่วคราว เธอคิดในใจว่า หลังกินข้าวค่อยมาดูต่อแล้วกัน ส่วนการบ้านก็ ไว้ค่อยทำก่อนนอน เราเก่งอยู่แล้ว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
หลังจากทานข้าวเย็น อินดี้ก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกม จนลืมเวลาอีกเช่นเคย พอเงยหน้าขึ้นมาจากมือถือ ก็พบว่า 4 ทุ่มครึ่งแล้ว เด็กสาวตกใจ รีบวางมือถือแล้วทำการบ้าน อาบน้ำแปรงฟัน เข้านอนอีกทีก็ตอน 5 ทุ่มครึ่ง และเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นทุกวันจนถึง2 สัปดาห์ ใบหน้าที่สดใสของอินดี้เริ่มหมองคล้ำ ใต้ตาดำเหมือนหมีแพนด้า สิวขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย แถมยังนั่งหลับในห้องเรียนบ่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วมีการสอบกลางภาค และประกาศผลสอบ อินดี้ก็สอบตกไปหลายวิชา เพราะไม่ตั้งใจเรียน ทำให้แม่รู้เรื่องก็โกรธมาก นอนไม่พอ ไปหลับในห้องเรียน ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง สอบตก เฮ้ย แม่ผิดเองที่คิดว่าอินจะรู้จักแบ่งเวลา เล่นเป็นเล่น เรียนเป็นเรียน จากนี้ไปนะอิน จะใช้มือถือได้วันละแค่2 ชั่วโมงในวันธรรมดา และเสาร์อาทิตย์ให้ใช้ได้แค่4 ชั่วโมง นอกเหนือจากนั้น แม่จะเป็นคนเก็บไว้เอง
แล้วถ้าอินต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก ไปโรงเรียน อินจะเอาอะไรโทรหาเพื่อน โทรหาแม่ล่ะคะ
อินดี้ได้แต่โอดครวญ ถ้าต้องไปข้างนอกก็พกเครื่องนี้ไปสิ แล้วแม่ก็ยื่นมือถือเครื่องเก่าที่ไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตมาให้
แต่ว่ารุ่นนี้ มันทำอะไรไม่ได้นอกจากโทรนี่คะ
จะได้จำไว้เป็นบทเรียน ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เอาแต่เล่นแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกัน เรียนให้ได้เกรดดีๆ ทำตัวดีๆ แล้วแม่จะพิจารณาให้เล่นได้มากขึ้น อินดี้ได้ยินแล้วก็ได้แต่คิดในใจว่า
โถเอ้ย ไม่น่าเลยเรา ต้องรอจนกว่าแม่จะหายโกรธ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ด้วยสิ เฮ้ย เครียดเลย
ตอนนี้เธอได้แต่อิจฉาและมองดูเพื่อนๆที่มีสมาร์ทโฟนใช้กัน ส่วนเธอนั้นมีแต่มือถือที่ไว้สำหรับโทรศัพท์ได้อย่างเดียว นางสาวอินดี้ ตอน ติดเกม
นางสาวอินดี้กำลังนั่งเล่นมือถืออย่างใจจดใจจ่อ ในมือถือของเธอมีเกมต่างๆมากมาย ทั้งเกมต่อสู้ เกม puzzle เกมออนไลน์ หรือเกมดังๆ ที่สายเกมเมอร์ต้องรู้จัก อย่าง PUBG Identity V และ Among Us เธอก็ลองโหลดมาเล่นแล้วทุกเกม และตอนนี้เธอกำลังติดเกมใหม่ที่ชื่อว่า The Best Player in the World ซึ่งฮอตฮิตอย่างมากในหมู่ผู้เล่นชายและหญิง เพราะเป็นเกมต่อสู้ที่มีตัวละครน่ารักถูกใจสาวๆ ปัญหาก็คือ ยิ่งเล่นเกมไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งผ่านด่านยากขึ้น จนตอนนี้อินดี้ไม่สามารถผ่านด่านเดิมได้มาหลายวันแล้ว
เฮ้ยนายผ่านด่านนี้ได้แล้วเหรอ โคตรเจ๋งเลย ทำได้ไงวะ โห สุดยอดเลยแม็ก ฉันเล่นเป็นสิบสิบรอบ ยังผ่านด่านไม่ได้เลย
เสียงนักเรียนชายที่ตะโกนโหวกเวกอย่างตื่นเต้นทำให้อินดี้เงี่ยหูฟัง เธอจำได้ว่าแม็กก็เล่นเกมเดียวกันกับเธอ ในแม็กจะต้องมีเคล็ดลับอะไรดีๆในการเล่นเกมแน่ๆ ลองไปถามดูดีกว่า นี่แม็ก ขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไงถึงจะผ่านด่านนี้ได้อ่ะ มันยากมากเลย เราทำยังไงก็ผ่านไม่ได้สักที บอกเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
บอกฟรีๆไม่ได้หรอก เลี้ยงชาไข่มุกเราแก้วนึงก่อนดิ
โอ้โห อะไรอ่ะ เพื่อนกันแค่นี้ก็ต้องคิดเงินด้วยเหรอ เข็มจัง
ของฟรีไม่มีในโลกนะจ๊ะ น้องแสว เคล็ดลับของการผ่านด่านนั้นง่ายมาก แค่เติมเงิน ยิ่งเติมเงินเยอะก็ยิ่งเทพ เธอไปบอกพนักงานร้านสะดวกซื้อ บอกเขาว่าเติมเงินเข้าบัญชี พอเติมเงินแล้วนะ ทีนี้ก็ซื้อไอเทมระดับเทพๆได้ เพราะว่าการผ่านด่านบางด่านต้องใช้ไอเทมพิเศษที่มีเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มแค่ 10% แต่ถ้าเติมเงินเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ที่ไอเทมนั้นจะสุ่มออกมาจะเพิ่มเป็น 80% เลย เป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ปะล่ะ
หลังเลิกเรียน อินดี้แวะร้านสะดวกซื้อไปเติมเงินก่อนกลับบ้าน แล้วซื้อไอเทมที่ว่า ทันทีที่ได้ไอเทมชิ้นนั้นมา เธอก็ผ่านด่านนั้นได้โดยง่ายดาย เฮ้ย มันผ่านด่านได้จริงๆด้วย ถ้าเราผ่านด่านไหนไม่ได้ ก็แค่เติมเงิน ซื้อไอเทมดีๆเพิ่ม แค่เนี้ย ก็ง่ายละ ดีจัง หลังจากนั้นเวลาเล่นเกมไม่ผ่าน เธอก็จะไปเติมเงินเพื่อให้ผ่านด่านได้ง่ายๆ แถมการเติมเงินก็ยังทำให้สามารถซื้อของมาตกแต่งตัวละครให้น่ารักยิ่งขึ้นได้อีก ทำให้อินดี้ติดการเติมเงินและใช้เงินในเกมมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ว้าวว้าวของชิ้นนี้ก็น่ารัก ชิ้นนี้ก็ดี เลือกไม่ถูกเลย ซื้อให้หมดนี่เลยแล้วกัน เรามีเงินในเกมตั้งเยอะนี่นา
อินดี้กดเลือกซื้อของในเกมอย่างเพลิดเพลินใจ หลังจากนั้นหลายวัน อินดี้กับเพื่อนๆ ไปเดินเที่ยวห้างกันหลังเลิกเรียน พวกเธอเดินซื้อของกินของใช้กันอย่างร่าเริง จากนั้นเพื่อนๆในกลุ่มก็ร้องอุทานขึ้นอย่างตื่นเต้น แล้วชี้ไปที่ตู้กระจกของร้านขายเสื้อผ้า
ว้าวว้าวว้าวทุกคน ดูกระเป๋ากับรองเท้าชุดนั้นสิ เข้ากันสุดๆไปเลย แถมยังลดตั้ง 70% เหลือแค่500กว่าบาทเองอะดูจีดูจีดูจี
วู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 จริงด้วย แบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ทั้งกลุ่มรีบกูเข้าไปในร้าน แต่ละคนต่างก็รีบพุ่งไปเลือกสินค้า แล้วตรงดิ่งไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินทันที อินดี้หยิบกระเป๋าเงินเตรียมจ่าย แต่แล้วก็ต้องตกใจที่เห็นว่าในกระเป๋ามีเงินเพียง200 บาทเท่านั้น
อะไรกันเนี่ย ทำไมเงินเราเหลือแค่นี้ หรือว่าเงินเราจะถูกขโมย ไม่สิ เราไม่ได้ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนนี่นา ช่วงเนี้ย เรา ไปไหนบ้างนะ ก็ไม่ได้ไปไหน ไปโรงเรียน แล้วก็ไปร้านสะดวกซื้อ แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไม่ได้ไปที่ไหนเลย
อินดี้คิดแล้วคิดอีก ก่อนจะตาโตด้วยความตกใจ
อ๋อ นึกออกแล้ว เราเอาเงินไปเติมเกมบ่อยๆนี่เอง ตอนนี้มีเงินไม่พอซื้อของแล้ว นี่เพื่อนๆ คือว่าฉันมีเงินไม่พอ มีใครเหลือเงินให้ยืมมั้งไหมอ่ะ
เพื่อนๆ ได้ยินแล้วก็ดูเงินในกระเป๋าของตัวเอง ทุกคนมีเงินเหลือเพียงแค่ค่ารถกลับบ้านเท่านั้น ดังนั้นอินดี้จึงเป็นเพียงคนเดียวในกลุ่มที่ไม่ได้ซื้อของ ทำให้เธอเสียดายอย่างมาก
ไม่น่าเอาเงินไปเติมเกมจนเพลินเลย จนเงินหมดก็ไม่รู้ตัว จะไปขอค่าขนมจากแม่เพิ่มก็ไม่ได้ โดนดุอีกแน่ๆเลย ทำไงดีนะ คงต้องทนอดขนมไปจนกว่าจะได้ค่าขนมอีกครั้งเดือนหน้านู่นนะโอ้ย
นางสาวอินดี้ตอนลอกข้อสอบ ปลายปีนั้นคือช่วงเวลาของการสอบกลางภาค ทางโรงเรียนได้ติดป้ายประกาศ วันที่และรายชื่อวิชาที่ทำการสอบไว้บนบอร์ดประกาศ เหล่านักเรียนชายหญิงต่างใช้มือถือถ่ายรูปตารางสอบกันยกใหญ่ เมื่ออินดี้กับเพื่อนๆ เห็นตารางสอบก็อุทานและบ่นกันอย่างไม่พอใจ โห อะไรกันเนี่ย สอบภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และเลขติดๆกันเลย ใจคอจะไม่หายใจกันบ้างเลยหรือไง ยิ่งเก่งเกินบ้านเกินเมืองเขาอยู่ด้วยเฮ้ย เฮ้ย ผลออกตารางสอบนี่โหดจังเลยอะวิชาที่ต้องท่องจำทั้งสูตรเลขแกมมาอยู่วันเดียวกันหมดเลยอะโอ้ยอยากจะเอาหัวโขกพื้นไม่ต้องฟื้นมาเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ต่อให้ท่องจำทุกวัน ฉันก็จำสูตรได้ไม่ครบทุกวิชาหรอก เยอะขนาดนั้น ใครจะจำหมด มีที่ไหนเขาสามารถแคะขี้เลื่อยออกจากหัวเราได้บ้างเนี่ย แต่จะว่าไปนะ การสอบก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ดียังไงเนี่ย ก็เพราะว่าเราสามารถขอรางวัลได้ถ้าคะแนนสอบออกมาดี อย่างคราวที่แล้วนะ ฉันตั้งใจอ่านหนังสือสอบจนสอบได้เลขตัวเดียว พอฉันขอเงินไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่นะ พ่อกับแม่ของฉันนะก็ให้ทันทีเลย ถ้าทำได้นะ เหรอ ถ้าสอบไม่ได้ก็โดนดุทันทีเลยอะ กุ้มจัง ถึงแม้อินดี้จะดูกังวล แต่ที่เพื่อนพูดก็ดูไม่เลวเลยทีเดียว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็บอกแม่เรื่องการสอบที่ใกล้เข้ามา ก่อนจะตบท้ายว่า แม่คะแม่คะ ถ้ามีรางวัลเล็กๆน้อยๆบ้างอะอินว่ามันจะทำให้อินมีกำลังใจในการอ่านหนังสือสอบมากขึ้น ตั้งใจสอบมากขึ้น เหมือนเป็นแรงจูงใจ ก็เหมือนกับพนักงานขายไงคะแม่ พอมีค่าคอมมิชชั่นนะ โห ทีเนี้ยยอดขายกระจาย แม่เห็นด้วยใช่ไหม เมื่อแม่ได้ยินก็หัวเราะเบาๆ เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะเรา บอกมาตรงๆเลยสิว่า ถ้าสอบแล้วได้คะแนนดีๆ จะเอารางวัลอะไรนะ อินดี้หัวเราะแห่ๆ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> แม่ก็อย่างที่แม่พูดนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ได้ ถ้าอินสอบได้คะแนนดีมากๆ แม่จะให้รางวัลหนึ่งอย่าง แต่ต้องไม่เวอร์จนเกินไปนะ อินดี้ดีใจที่แม่รับปากจะให้รางวัล ตอนนี้ในหัวของเธอไม่คิดถึงเรื่องการสอบเลย คิดถึงแต่รางวัลที่อยากจะได้ อินดี้กลัวว่าจะได้คะแนนไม่ดี เพราะเธอไม่เก่งวิชานี้ จึงไปขอร้องเพื่อนที่เรียนเก่งกว่า ซึ่งนั่งสอบอยู่ใกล้ๆ อมยิ้มจ๋า เรามีเรื่องรบกวนเธอหน่อยอะ นิดเดียว ถ้าเราทำข้อสอบไม่ได้อะ ช่วยบอกคำตอบให้หน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อเห็นว่าอมยิ้มทำหน้าคิดหนัก อินดี้ก็รีบเสริมว่า แน่ เดี๋ยวสอบเสร็จนะ เราเลี้ยงชาบูหมูกระทะเลย นะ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 อมยิ้มนะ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  อมยิ้มคิดหนักแต่ก็ได้ตอบตกลง
ก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหาหรือว่าโดนจับได้ เราไม่เกี่ยวนะ
ได้ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยนะ ขณะที่อินดี้ทำข้อสอบอยู่นั้น เธอก็หันมองซ้าย มองขวา เมื่อเห็นว่าอาจารย์ผู้คุมสอบนั้นหันหลังให้ เธอจึงโยนยางลบไปให้อมยิ้มที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ผ่านไปสักพัก ยางลบก็ถูกโยนกลับคืนมา อินดี้รีบดึงปอกยางลบลงมา และลอกคำตอบที่เขียนไว้บนนั้นลงในกระดาษ เธอหยุดเมื่อเห็นอาจารย์ผู้คุมสอบเดินมาใกล้ๆ หัวใจเต้นตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก แต่แล้วอาจารย์ผู้คุมสอบก็เดินผ่านไป เด็กสาวโล่งอก แอบปาดเหงื่อเบาๆ แล้วลอกข้อสอบต่อไป จากนั้นก็ทำข้อสอบตามปกติ จนกระทั่งเธอเจอข้อที่ทำไม่ได้อีก เอ๊ะ ทำไม่ได้อีกแล้ว ข้อสอบนี้ยากจังเลย ไม่เคยเห็นผ่านตาเลยอะ เธอหันมองซ้ายมองขวา รอจนกระทั่งอาจารย์ผู้คุมสอบเดินห่างออกไป จึงโยนยางลบไปให้เพื่อน และเพื่อนก็โยนกลับมา เธอรีบลอกคำตอบลงในกระดาษอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ นั่น พวกเธอทำอะไร อินดี้สะดุ้งโหยงจนปากกาหลุดมือ การจดโพยเข้าห้องหรือลอกข้อสอบเป็นการกระทำที่ทุจริต พวกเธอไม่รู้เลยเหรอ เธอจะต้องถูกปรับตกและหมดสิทธิ์สอบวิชานี้ ออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อาจารย์ผู้คุมสอบหยิบยางลบที่มีคำตอบและกระดาษคำตอบของอินดี้ขึ้นมา จากนั้นก็กากบาทสีแดงลงบนหัวกระดาษแล้วไล่เธอออกจากห้องสอบ อินดี้หน้าซีดเดินออกจากห้องสอบอย่างไร้เรี่ยวแรง ตายตายตาย อินเอ้ย ถ้าแม่รู้เข้าต้องแย่แน่ๆ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นทางโรงเรียนก็ส่งจดหมายเชิญแม่ของนางสาวอินดี้ไปที่โรงเรียน เพื่อแจ้งว่าเธอหมดสิทธิสอบและถูกปรับตกเนื่องจากลอกข้อสอบ แต่เพราะเธอทำผิดครั้งแรก ทางโรงเรียนจึงลงโทษแค่ให้สอบตกวิชานี้ และสามารถสอบซ่อมได้ใหม่ และคาดโทษไว้หากลอกข้อสอบอีกครั้ง อาจโดนโทษสถานหนักถูกสั่งพักการเรียนได้ เมื่อแม่ของอินดี้รู้ข่าวก็โกรธมาก แม่ไม่นึกเลยนะว่าลูกจะถึงขั้นลอกข้อสอบเพียงเพราะอยากได้รางวัล ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี แม่ยังไม่ผิดหวังเท่ากับลูกลอกข้อสอบคนอื่นเลยนะ อินดี้ก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าเถียง และไม่สามารถแก้ตัวได้ ขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
แม่จะลงโทษโดยการหักค่าขนมทั้งเดือน และห้ามไปเที่ยววันหยุดจนกว่าจะสอบซ่อมเสร็จ นอกจากจะโดนแม่ลงโทษหักค่าขนมและห้ามไปเที่ยวแล้ว อินดี้ยังต้องมาเรียนเสริมและสอบซ่อมในวันหยุด ขณะที่เพื่อนๆที่สอบเสร็จก็สามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ เห็นเพื่อนๆไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน อินดี้ได้แต่มองอย่างอิจฉา อ้อ แล้วเธอก็ต้องเลี้ยงชาบูหมูกระทะที่สัญญาไว้กับเพื่อนด้วย
พัง พินาศ ย่อยยับ หมดสิ้น <laughs> เสียเงินเปล่า รางวัลก็ไม่ได้ โดนหักค่าขนมอีก และยังต้องมาเรียนเสริมวันหยุดอีกต่างหาก โอ้ย อดไปเที่ยวกับเพื่อนๆเลย แย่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  ยอดแย่บรมมาแย่